ตอนที่ 198 ชื่อตอนว่าการแลกเปลี่ยนตามล่าวิญญาณหมื่นใหม่ มีดผ่าตัดเลเซอร์เลาะผ่านเนื้อเยื่อหุ้มสมองของจระเข้ออกได้อย่างแม่นยำ ฮั่นหลางสามารถเอาชิ้นส่วนของสมองที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยความจำออกมาได้อย่างง่ายดายและปิดบาดแผลในทันที ระหว่างกระบวนการทำสัตว์อสูรมืดผสม กระบวนการที่เกี่ยวกับสมองเป็นส่วนที่ยากที่สุด 1. ต้องรักษาลักษณะทางชีววิทยาของสัตว์ และไม่ให้มีความทรงจำหรือว่าสัญชาตญาณใดๆของสัตว์หลงเหลืออยู่ มิฉะนั้นสัตว์อสูรมืดผสมจะทำการกำหนดเป้าหมาย และโจมตีเจ้านายของพวกมัน จากนั้นก็จะเป็นกระบวนการปรับโครงสร้างและร่างกาย การประกอบอวัยวะต่างๆ แขนที่มีความจำเป็นขึ้นอยู่กับความต้องการของพวกมัน ด้วยชุดเครื่องเลเซอร์ที่หาได้ยากจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ การทำงานของฮั่นหลางจึงกลายเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้น ชุดเครื่องเลเซอร์นี้มีการซื้อขายโดยการแลกเปลี่ยนกับจระเข้บิน เขาเห็นอู้หวินใช้เครื่องมือที่คล้ายกัน แต่น่าเสียดายที่อู้หวินมีเพียงชุดเดียวเท่านั้น และอู้หวินก็ปฏิเสธที่จะมอบมันให้กับเขา ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม ดังนั้นฮั่นหลางจึงใช้เครื่องมือผ่าตัดแบบใช้ไอออนไนท์เมื่อเทียบกับเครื่องมือผ่าตัดชั้นสูงอย่างเลเซอร์ เครื่องมือไอออนไนท์ด้อยประสิทธิภาพและก็ผิดพลาดมากกว่า ในตอนนี้ฮั่นหลางได้รับชุดเครื่องมือที่คล้ายกับอู้หวิน ประสิทธิภาพในการทำงานของเขาจึงดีมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ไม่เพียงแต่มีดผ่าตัดด้วยเลเซอร์ แม้แต่กระทั่งขั้วไฟฟ้าที่ใช้ในการกระตุ้นเซลล์ประสาทก็ยังถูกแทนที่ด้วยระบบใหม่ ซึ่งมันถูกควบคุมโดยหยวนหยวน กระแสไฟฟ้าแผ่เข้าสู่ระบบประสาทส่วนลึก ซึ่งเชื่อมต่อกับเส้นประสาทที่เสียหายภายใน แล้วทำการกระตุ้นร่างกายขึ้นมาใหม่ เด็กสาวที่น่าตกกะได้เดินเข้ามาในเต็นท์ของฮั่นหลาง และมองไปที่หุ่นยนต์หยวนหยวน เธอไม่ได้แปลกใจแต่อย่างใด เพราะเธอเป็นสมาชิกคนหนึ่งของดาร์กเน็ตและเคยชินกับการทำธุรกิจผิดกฎหมายทุกประเภท มันเป็นไปได้ว่าเธอทำในสิ่งที่น่ารังเกียจมากกว่าฮั่นหลาง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอมาเยี่ยมฮั่นหลางอีกต่อไป ฮั่นหลางรู้แล้วว่าเธอคนนี้มีชื่อว่าเสี่ยวม่าน เธอกับเด็กหนุ่มอีกคนที่มีชื่อว่าติงโบ เป็นสองคนที่รับผิดชอบ เลือกผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาทางพันธุกรรม แน่นอนชื่อเหล่านี้เป็นชื่อปลอมเท่านั้น และพวกเขาก็ไม่ชอบถูกเรียกว่าตัวแทนของดาร์กเน็ตแต่กลับชอบให้เรียกว่าผู้พิทักษ์ดาร์กเน็ตมากกว่า ฮั่นหลางยังคงทำงาน แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเสี่ยวม่านยืนอยู่ข้างๆเขา แต่เขาก็ไม่ได้คิดที่จะหยุดทำงานของเขา เพื่อจะพูดคุยกับเธอ หลังจากเสร็จสิ้นการทำงานแล้ว ฮั่นหลางก็เริ่มประมวลคำสั่งสุดท้าย มันเป็นอสูรมืดผสมขนาดเล็กที่ปรับแต่งโดยใช้อสูรดาวที่มีปากสีขาวเป็นตัวหลัก และหลอมรวมกับงูพิษดาว จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆ ที่ดูน่ากลัว ในตอนที่สร้างจระเข้บิน 4 เมตร ฮั่นหลางได้เคลื่อนที่ไปทุกพื้นที่ เลือดไหลนองบนโต๊ะปฏิบัติการ ในขณะที่ฮั่นหลางกำลังถือเข็มเย็บผ้าอยู่ในมือ นั่งบนโต๊ะผ่าตัด สวมแว่นตากล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนคู่หนึ่ง และแกะสลักรายละเอียดบนอสูรมืดผสม เมื่อเทียบกับการผลิตอสูรมืดผสมขนาดใหญ่ อสูรมืดผสมขนาดเล็กก็ทำยากลำบากมากกว่า โชคดีที่เขาสามารถปรับแต่งขนาดเซลล์ได้ เขาปรับมีดให้มีความแรงที่อ่อนลง ในขณะที่เขาเปิดหัวของอสูรดาวและทำการตัดเฉือน และตัดต่ออย่างแม่นยำ2 ชั่วโมงต่อมา อสูรมืดผสมตัวเล็กก็ได้ตัดแต่งอย่างสมบูรณ์ นี่เป็นอสูรปากเล็กที่ดูน่าสะพรึงกลัว และฟันอันแหลมคมสองข้างของมัน และก็มีหนังงูที่สามารถลวงตาได้ด้วยการเปลี่ยนสี ด้วยความสามารถในการปีนต้นไม้ และการขุดดินอย่างรวดเร็ว จึงทำให้ไม่มีใครคิดว่าความตายจะมาเยือน การกัดของปากอสูรขนาดเล็กนี้ แม้ว่ามันจะไม่มีเขี้ยว แต่สัตว์อสูรขนาดเล็กก็สามารถใช้กรงเล็บที่แหลมคม ฉีกหน้าอกของศัตรูเพื่อเจาะเข้าสู่ร่างกาย และทำให้ทุกอย่างลุกลามไปทั่วร่างกาย เสี่ยวม่านพลันตบมือและเชียร์ สุดยอด เจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาทางพันธุกรรมที่เร็วที่สุด และแม่นยำที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็น ตอนนี้อสูรมืดผสมที่เจ้าทำขึ้นมา มียอดขายเหมือนกับคนบ้า 90% ของคนในค่ายทั้งหมดต้องการจะซื้อมันจากเจ้า ฮันหลางไม่ได้มองออกไปที่เสี่ยวม่าน เขายังคงตรวจสอบอสูรมืดผสมอย่างรอบคอบ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่มีปัญหา จากนั้นเขาก็ถอดถุงมือทำความสะอาดเครื่องมือ และเก็บทุกอย่างเอาไว้ในจันทราทมิฬ เจ้าต้องการให้ข้าทำอะไร ฮันหลางเงยหน้าขึ้นและถามออกไป เสี่ยวม่านมองออกไปที่สายตาเย็นชาของฮันหลางด้วยความเคยชิน ฮันหลางดูเหมือนจะไม่ชอบคนในดาร์กเน็ต แต่นี่ก็เป็นเรื่องที่ข้าเข้าใจได้ ในตอนนี้ฮันหลางก็เหมือนกับคนที่ถูกคุมขัง มันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะมาสนใจเจ้าหน้าที่เรือนจำเช่นเสี่ยวม่าน ใช่ การเลือกนักรบเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว การเลือกผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาทางพันธุกรรมก็เช่นเดียวกัน พรุ่งนี้เจ้าต้องเข้าร่วมการต่อสู้ เสี่ยวม่านกล่าว ฮันหลางขมวดคิ้ว เจ้าเองก็มาที่นี่เพื่อบอกเรื่องนี้ ข้าเกรงว่าสิ่งต่างๆจะไม่ง่ายเช่นนั้น มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เสี่ยวม่านขมวดคิ้ว ติงโบดูเหมือนจะไม่ชอบเจ้า แล้วก็จับให้คู่ต่อสู้ของเจ้าเป็นคนที่มีพลังมาก สมมุติว่าเรากำลังสรรหาผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาทางพันธุกรรมมากกว่าหนึ่งคน เจ้าและคู่ต่อสู้ของเจ้าทั้งสอง มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นสองคนสุดท้าย แต่ตอนนี้เขาส่งคำสั่งลบออกไปแล้ว ข้าไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไป ดังนั้นข้าจึงมาที่นี่เพื่อบอกกับเจ้าให้ระวังตัวในวันพรุ่งนี้ ฮันหลางพยักหน้า ข้าเข้าใจแล้ว ขอบใจมาก จากนั้นเขาก็ออกไปจากเต็นท์เพื่อไปที่ศูนย์แลกเปลี่ยน เสี่ยวม่านรู้สึกหดหู่และกระซิบกับตัวเอง อย่าได้กังวล หลังจากที่เราได้กลายเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้ว ทุกอย่างก็จะดีขึ้น ตอนนี้เขาก็แค่โกรธ มีการค้าขายกันอยู่ในค่ายเสมอ และตอนนี้อสูรมืดผสมของฮั่นหลางได้กลายเป็นหนึ่งในสินค้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ฮั่นหลางไม่ชอบให้ใครเข้ามาที่เต็นท์ของเขาทุกวัน ดังนั้นเขาจึงเลือกตลาดการค้าเป็นจุดแลกเปลี่ยน ตลาดการค้าก็เป็นเต็นท์ เมื่อเดินเข้าไปในเต็นท์มันก็มีพื้นที่ขนาดไม่น้อยไปกว่าตลาดใหญ่อื่นๆ เมื่อเดินเข้าไปในครึ่งทาง การแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ก็เริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่อยากจะอยู่รอดก็ต้องกระตือรือร้นที่จะเข้ามาค้าขาย และแลกเปลี่ยนสิ่งของที่พวกเขาต้องการ นักรบต้องเสพยา และต้องซื้อจากเภสัชกร เภสัชกรต้องการวัตถุดิบที่หาซื้อได้จากนักรบ ดังนั้นวงจรธุรกิจขนาดเล็กจึงได้เกิดขึ้น การปรากฏตัวของฮั่นหลางทำให้ตลาดมืดแห่งนี้พลันเดือดขึ้น เมื่อฮั่นหลางหาโต๊ะว่างได้ เขาก็ยืนอยู่ด้านหลังของมัน และกลุ่มคนจำนวนมากก็มาล้อมรอบในทันที เซอร์จระเข้บินที่ข้าสั่งไปเมื่อวานนี้ นักรบหน้าแดงพลันได้ถามออกมา ขณะที่เขาถูมือของตัวเอง เสร็จแล้วลองทดสอบดู และกลับมาหาข้าถ้าเจ้ามีคำถามใดๆ ฮั่นหลางวางจระเข้บินขนาดใหญ่ลงบนโต๊ะ และนักรบหน้าแดงก็เก็บมันเอาไว้ในแหวนมิติของเขาราวกับว่าเขากลัวว่าใครบางคนจะมาปล้นมัน ขอบคุณ ถ้าเจ้าต้องการความช่วยเหลือจากข้า ก็อย่าลืมไปหาข้า คนที่เข้ามารับของตบหน้าอกของตนเองอย่างแรงแล้วพูดออกมา ในค่ายนี้นักรบถือว่าอยู่ในกลุ่มที่อ่อนแอ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นฆาตกรที่มีชื่อเสียง และก็เป็นทหารรับจ้างทั้งหมดในทางช้างเผือก แต่ตอนนี้พวกเขาถูกขังอยู่ในค่าย อุปกรณ์การต่อสู้และเครื่องมือของพวกเขายังต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญอย่างฮั่นหลาง ที่จะจัดหาและบำรุงรักษาพวกมัน นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขายินดีจะให้ความช่วยเหลือฮั่นหลาง แม้หลังจากเสร็จสิ้นการทำธุรกรรมแล้ว บางครั้งพวกเขาก็จะไปที่หุบเหวจักรวาล และล่าสัตว์อสูรดาว2-3ตัว เพื่อมอบให้กับฮั่นหลาง และไม่ต้องกังวลกับเรื่องการชดเชย พวกเขาหวังเพียงแค่ว่าฮั่นหลางจะจดจำพวกเขาได้ เพียงเพื่อที่พวกเขาจะมาหาฮั่นหลาง เพื่อขอความช่วยเหลือได้ในภายหลัง อสูรดาวปากเล็กของข้าเสร็จสมบูรณ์แล้วหรือไม่ มันเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ใช่นักรบ แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวัสดุ ในตอนนี้เขาเป็นช่างตีเหล็กที่ทำอาวุธ และก็ยังเป็นบุคคลที่ได้รับการต้อนรับจากนักรบมากมายเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วเจ้าต้องระมัดระวังเมื่อใช้เจ้าตัวเล็กนี่ มันรวดเร็วมาก กรงเล็บและฟันของมันมีพิษ ฮั่นหลางพันกล่าวตอบ ช่างตีเหล็กรู้สึกมีความสุขมาก ที่ได้เห็นอสูรดาวปากเล็กนี่สำหรับเจ้าตัวเล็กนี่ เขาจ่ายฮั่นหลางออกไปด้วยรองเท้าบูทต่อต้านแรงโน้มถ่วงชั้นยอด ซึ่งมันใช้วัสดุในคลังสินค้าของเขาไปอย่างมาก แน่นอนว่าถ้าฮั่นหลางอยากจะขอความช่วยเหลือจากเขา เขาก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในแบบเดียวกัน ไม่นานนักฮั่นหลางก็ทำการจัดส่งสินค้าที่เขารับทำเมื่อวานนี้เสร็จสิ้น จากนั้นเขาก็พูดออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำว่า วันนี้ข้ามีใบสั่งสินค้า5ใบ ถ้าพวกเจ้าต้องการจะเป็นหนึ่งในนั้น ข้าขอดูของที่ใช้แลกเปลี่ยน หลังจากที่ฮั่นหลางพูดจบ หลายพันคนก็เริ่มนำสิ่งของพวกเขาออกมาจากแหวนมิติ และวางไว้บนโต๊ะด้านหน้าของฮั่นหลาง ตัวนี้มีจุดประสงค์เพื่อแสดงสินค้าที่ลูกค้าต้องการทำการแลกเปลี่ยน ผู้คนจำนวนมากได้นำสิ่งของออกมามากกว่า1ชิ้น ฮั่นหลางเดินไปตามโต๊ะยาว และมองไปยังสิ่งของที่อยู่บนโต๊ะ ถ้าเขาสนใจ เขาจะหยิบมันขึ้นมา และก็มองดู ลูกบอลนี่มันคืออะไร ฮั่นหลางหยิบลูกบอลสีเทาที่ดูคล้ายกับลูกกอล์ฟขึ้นมา และถามออกไป นั่นคือตามล่าวิญญาณหมื่นใหม่จากอาณาจักรสาบสูญซึ่งใช้ติดตามศัตรูหรือเหยื่อ เมื่อเจ้าโยนลูกบอลนี้ไปที่ศัตรูหรือเหยื่อของเจ้า ลูกบอลก็จะเปล่งแสงสว่างขึ้น พร้อมกับเสียงดังและไล่ตามเหยื่อของเจ้า จนเหยื่อของเจ้าหมดแรง โอ้ฮั่นหลางพยักหน้า ดูเหมือนจะน่าสนใจ ลูกบอลนี้สามารถทำลายได้หรือไม่ ไม่ แม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์ก็ไม่สามารถทำลายมันได้ แล้วมันจะหมดพลังงานหรือไม่ มันมีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชั่นควบคุมขนาดเล็ก ซึ่งอยู่ภายในตัวของมัน หลังจากที่เปิดใช้งาน เชื้อเพลิงสามารถติดตามเป้าหมายเจ้าได้นับพันปี ฮั่นหลางได้รับคำแนะนำที่น่าพึงพอใจ เขายิ้มและดึงสมุดบันทึกของเขาออกมาและพูดว่า ดีมาก ข้ารับสิ่งนี้เพื่อแลกเปลี่ยน สัตว์ชนิดไหนที่เจ้าต้องการ แม้ว่าจระเข้บินจะเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกที่ดี แต่ข้าต้องการความเร็วและสามารถขี่มันได้ เป็นสัตว์อสูรต่อสู้ และสามารถใช้ในการหลบหนีได้งั้นหรือ ถูกต้อง ไม่มีปัญหา เจ้ามีวัตถุดิบหรือเปล่า มี ข้ามีอสูรเสือดาวทองคำ นักรบคนหนึ่งได้บอกกับข้าว่า อสูรเสือดาวมันวิ่งเร็วพอๆกับตอนที่มันกำลังบินอยู่ และมันสามารถกระโดดได้ไกลถึง 200-300 เมตร ข้าเกรงว่าเขาจะพูดเกินจริง ความสามารถในการกระโดดของอสูรเสือดาวไม่ได้โดดเด่นมากเกินไปนัก และการกระโดดข้ามได้ถึง100 เมตรทำได้ในเฉพาะสภาพแวดล้อมที่ไม่มีแรงโน้มถ่วงเท่านั้น นอกจากนี้ความอ่อนแอที่ใหญ่ที่สุดของอสูรเสือดาวก็คือ ขนสัตว์ที่สว่างสดใสของมัน ซึ่งโดดเด่นเกินไป มันจึงไม่เหมาะที่จะเป็นอสูรมืดผสมที่ใช้ในการหลบหนี แล้วข้าควรทำอย่างไร ข้าได้แลกเปลี่ยนมันกับต้นฉบับเข้ารหัสที่มีค่าของข้า ไม่ต้องกังวล ข้าคิดอะไรบางอย่างออก เอาอย่างนี้ ข้าจะทำงานเพิ่มอีกเล็กน้อย เอาชิ้นผิวทองคำของมันออก แล้วก็ติดปีกให้อสูรเสือดาว ที่จะทำให้อสูรเสือดาวมีสี่ปีก เจ้าคิดว่ามันเป็นอย่างไร เยี่ยม แต่ข้าต้องเพิ่มค่าตอบแทนอื่นๆอีกหรือไม่ แล้วข้าควรจะเพิ่มอะไรให้กับเจ้าดี ไม่จำเป็น ข้าได้ปีกมาจากนักรบคนอื่นๆ ขอบคุณเจ้ามาก คราวนี้ข้าเป็นหนี้บุญคุณของเจ้า ถ้าเจ้าต้องการอะไรในอนาคต มาหาข้าได้ตลอดเวลา ข้าชื่อรหัสภูเขา ข้าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการถอดรหัส เอาละเป็นการตกลง ฮั่นหลางทำข้อตกลงกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการถอดรหัส โดยการสร้างอสูรเสือดาวที่มีสี่ปีก เพื่อทำให้ชีวิตของเขามีโอกาสรอดมากขึ้น ดูสิ ผู้รายงานสายลมเป็นคนที่ดีจริงๆ เขาแตกต่างกับนักชีววิทยาทางพันธุกรรมคนอื่นๆ ที่กำลังแบล็กเมลคนอื่นๆ เพื่อสิ่งที่พวกเขาต้องการ แน่นอน ผู้รายงานสายลมไม่เพียงแต่จะอ่อนน้อมถ่อมตน ฝีมือของเขาก็ยังอยู่ในระดับผู้เชี่ยวชาญ ที่ควรจะสามารถจัดอันดับอยู่ใน 5 อันดับของผู้เชี่ยวชาญทางด้านชีววิทยาทางพันธุกรรม แต่เขาว่าเขาน่าจะอยู่ 3 อันดับแรก เฮ้ย แต่น่าเสียดายที่แม้อสูรมืดผสมของผู้รายงานสายลมจะเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ แต่ข้าก็ไม่ได้มีสิ่งที่เขาชอบ มันแปลกจริงๆ ผู้รายงานสายลมชอบอะไรแปลกๆ เมื่อวานนี้มีคนนำแต่ที่แกะสลักด้วยอักขระรูน ที่แม้แต่ผู้ขายเองก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่า แต่นั่นมันคืออะไร แต่ผู้รายงานสายลมกลับเอามันไปจริงๆ สิ่งที่ธรรมดา ผู้รายงานสายลมไม่แม้แต่จะมองไปที่พวกมัน ดูนั่นสิ คราวนี้ดูเหมือนว่าเขาจะหยิบเอาลูกคริสตัลที่ดูแปลกๆขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้ว ผู้คนที่อยู่รอบๆบางคนกำลังพูดถึงฮั่นหลางอย่างชื่นชม ในขณะที่ฮั่นหลางก็ไม่ได้สนใจพวกเขาทั้งหมด อย่างรวดเร็ว เขาเลือกอุปกรณ์เชิงกลที่หาได้ยากอย่างยิ่ง เป็นชิ้นที่สี่ที่เขาต้องการ มันเป็นแค่ข้อตกลงที่ฮั่นหลางทำการเลือก5อย่างในทุกๆวัน นี่เป็นกฎที่ฮั่นหลางได้กำหนดเอาไว้สำหรับตัวเอง หลังจากที่ทำทุกอย่างนอกเหนือจากการทำอสูรมืดผสมแล้ว ฮั่นหลางยังคงทำการศึกษาและฝึกฝนเพิ่มเติม ข้าควรจะเลือกอะไรอีกอย่างดี ฮั่นหลางถูคางของเขาและคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ตอนนี้ทุกคนรู้ว่าฮั่นหลางชอบสิ่งแปลกๆ พวกเขาจึงได้หยิบเอาสิ่งของที่ดูแปลกประหลาดที่สุดออกมา ซึ่งมันทำให้ฮั่นหลางเลือกได้ยากขึ้น ทันใดนั้นฮั่นหลางก็เหลือบตามองไปเห็นอะไรบางอย่าง ดวงตาของเขาพลันสว่างไสวขึ้นมา หลังจากที่เขาได้เห็นมันวางอยู่ในมุมหนึ่งซึ่งอยู่ในระยะไกล สิ่งเล็กๆนี้มันคืออะไร